เขาคือพนักงานแบงค์ที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด เป็นโรคที่มีชื่อว่า ภาวะไม่รู้สึกเจ็บแต่กำเนิด ในขณะที่เขากำลังจะเดินไปหาสาวที่ชอบ ก็มีกลุ่มโจรในชุดซานต้า บุกเข้ามาปล้นในธนาคารที่เขาทำงานอยู่ พวกนั้นต่อยเขา ซ้อมเขา แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บเลย พอพวกมันปล้นเสร็จ มันก็จับตัวคนที่เขารักไปด้วย มีตำรวจที่บุกมาเพื่อระงับเหตุ แต่ก็โดนเก็บแบบเรียงตัว เมื่อไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องจัดการเอง เขาไล่ตามจนเจอหนึ่งในกลุ่มโจร เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้น แม้ว่าจะโดนหนักแค่ไหน เขาก็ยังลุกขึ้นมาได้เสมอ พอเห็นโอกาส เขาเลยจับกระทะร้อนๆ ฟาดไปที่มือโจรทำให้ปืนกระเด็นลงไปอยู่ในหม้อทอด และในจังหวะที่กำลังจะเสียท่า เขาเหลือบไปเห็น ปืนที่อยู่ในหม้อทอดร้อนๆ เลยตัดสินใจเอามือสดๆ หยิบมันขึ้นมา แล้วก็ลั่นไกแบบไม่ตั้งใจ ต่อมาเขาตามสืบจนได้ที่อยู่ บ้านของหนึ่งในกลุ่มโจร เขาเลยแอบจ้องเข้ามาหาข้อมูล แต่ในระหว่างที่ก้าวขาก็มีเสียงจึก ปรากฏว่าเขาโดนลูกตุ้มหนามแหลม ปักที่กลางหลัง เขาดึงมันออกแบบหน้าตาเฉย ไร้ความรู้สึก จังหวะที่เดินไปสำรวจ ก็โดนอีกอัน เป็นหน้าไม้ซ่อนใต้ซิงค์ยิงทะลุขาเลย เขาพยายามดึงออก แต่มันแน่นมาก เลยทิ้งมันไว้อย่างนั้น แล้วเดินต่อไปจนเจอกับที่อยู่ของกลุ่มโจร แต่ก็ยังไม่วาย โดนกับดักชิ้นสุดท้าย ห้อยหัวโตงเตง